สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลมัดรวมฮานอย ของท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผม ของวันที่ ของวันที่เจ็ดนะครับผมเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยเอ่อของวันที่เก้านะครับขออภัยครับ ของวันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ นะครับแต่ก่อนอื่นที่ไปดูผลสรุปและดูแนวทางกันนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขานะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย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 ทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับ นะครับ สูตรนี้นะครับผมท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผมลงให้ครั้งแรกนะครับผม นะครับก็จะเป็นวันที่หนึ่งนะครับ ลองดูนะครับ สูตรของท่านก็นะครับผมมีเมื่อวันก่อนนะครับเมื่อวันที่แปดนะครับที่เข้าครั้งเดียวนะครับตัวรูดเข้า ห้าครั้งนะครับ นะครับไทม์ไลน์ครับก็เดินดีนะครับผมแต่ท่าน ท่านนั้นนะครับอยากเปลี่ยนสูตรให้ชมแค่นั้นเองนะครับ ก็จะทดลองดูนะครับท่านบอกว่าทดลองดูหนึ่งอาทิตย์ว่าสูตรที่จะลงใหม่นี้ นะครับจะเดินยังไงนะครับผม นะครับเข้าดีนะครับของท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผม เอฟ ซี นะครับดูเลยครับผม นะครับ แต่ท่านเป็นคนที่ใจเด็ดเดี่ยวมากนะครับผมนะครับตรงไปตรงมาพูดน้อยนะครับผมพูดน้อยนะครับ นะครับผมนะครับ เข้าดีนะครับผมนะครับแต่ท่านนำสูตรนี้มาลงเมื่อวานนี้ครั้งแรกครับเข้าไปแค่สองคู่นะครับผม นะครับเราก็มาดูครับผมตัวรูดตัวเจาะนั้นเป็นยังไงนะครับผม ท่านวางรูดเจ็ดกับเก้านะครับผมเจ็ดเข้าหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งนะครับผม สามครั้งนะครับผม เก้าครับหนึ่ง สอง นะครับ สามนะครับเก้ามาสามครั้งนะครับ ก็ตัวลูกของท่านนะครับผมหกครั้งนะครับหวังผลมีกำไรแน่นอนนะครับ นะครับมีกำไรแล้วนะครับผม ทั้งหมดนี้นะครับท่านวางคู่เจาะไว้ทั้งหมดสิบห้าคู่เจาะเน้นให้นะครับผมเน้นให้หกคู่ ปรากฏว่าเข้าคู่เน้นคู่เจาะของท่านสองคู่ตามที่ ตรงนี้เลยนะครับ เอฟ ซี เด็ดเดี่ยวมากนะครับท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผมนะครับพูดน้อยนะครับเท่าที่รู้จักกันมาพูดน้อยนะครับส่วนมากก็จะนะครับผมอยู่กับตนเองมากกว่านะครับนักปฏิบัติธรรมนะครับผม ก็ขอขอบคุณขอบใจท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผม แต่สำหรับ เอฟ ซี ซี นั้นก็ให้ดูเป็นนะครับผมเป็นแนวทางนะครับผม ขอยืนยันว่าทั้งเลขรหัสเองและท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผมไม่ทราบว่า ตัวใดจะมานะครับ ก็ว่าไปตามสูตรที่ได้กล่าวไว้นะครับวันนี้ต่อไปก็จะเป็นวันที่สองนะครับสูตรนี้นะครับผม มาดูครับผมนะครับ ลืมบอกไปนะครับเฉพาะกิจเข้าไปที่สามเก้าเก้าสามคู่เจาะคู่เน้นนะครับผม นะครับ ตัวรูดพิเศษเข้าไปที่เจ็ดสามนะครับผม นะครับเข้าไปทั้งหมดนะครับผมสิบครั้งนะครับผมสิบครั้งมีกำไรแล้วอย่างแน่นอนนะครับผม นะครับ นะครับ มาดูครับผมวันที่สิบนะครับวันที่สิบ ท่านอาจารย์ให้รวยนะครับวางแนวทางใดไว้ให้นะครับ อให้รวยนะครับ นะครับผม วันที่สิบนะครับผม เมยอนะ หกแปด นะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดไปเที่ยวพักผ่อนหรือกลับไปเยี่ยม ญาตินะครับผมก็เดินทางให้ปลอดภัยนะครับผมให้บุญรักษาพระคุ้มครองนะครับผมไปไหนใกล้ไกลก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับผม นะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขนาคราชนะครับ แล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภด้วยนะครับผมดูช่องเลขราชแล้วก็ขอให้ นะครับมีโชคมีลาภมีเงินใช้ในสงกรานต์นะครับผมให้บุตรหลานให้ครอบครัวนะครับ นะครับผม มาดูครับผมท่านอาจารย์ให้รวยวางอะไรไว้ให้ มัดรวมฮานอยนะครับ ท่านวางรูดไว้นะครับผม สอง นะครับผมสองกับสี่ สองกับสี่นะครับผม สองกับสี่ สองกับสี่นะครับผม สูตรของท่านเดินดีอยู่แล้วนะครับผมแต่ท่านก็นะครับคุยกับเลขราชว่า อยากจะเปลี่ยนให้หลากหลายนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับผมก็จะบันทึกว่าสองนะครับ นะครับ ต้องขออภัยนะครับที่ไม่สามารถลงสูตรให้ชมได้เพราะว่า ทั้งของเลขราชเองและของท่านอาจารย์ให้รวยเป็นเป็นสูตรตลอดชีพนะครับผม ถ้าลงให้ดูแล้วนะครับทางช่องก็ไม่มีอะไรที่จะนะครับผมเป็นจุดขายนะครับผม ได้โปรดเข้าใจนะครับนำเอาแต่ตัวเลขให้นำไปใช้แล้วก็ให้มัน กลับมาแปลเปลี่ยนเป็นทรัพย์เป็นเงินนะครับผม ใช้จ่ายในครอบครัวนะครับผม แปด สอง แปดสี่ เก้าหนึ่งนะครับ เก้าสอง เก้าสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ สองสี่ครับ เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ วี ไอ พี นะครับผม เอฟ ซี มาดูครับผมท่านอาจารย์ให้รวยเจาะคู่ไหนไว้นะครับผม ท่านเจาะไปที่เจ็ดแปด นะครับผม เจ็ดสอง เจ็ดสี่ แปดสอง สองสี่ แปดสี่ครับผม เอาละครับผมแคปหน้าจอได้เลยนะครับผม ท้ายนี้นะครับผม เลขนาคราชและท่านอาจารย์ให้รวยขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี รวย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 ครับผมสวัสดีครับ